เขาจะติดต่อกลับมาไหม เป็นคำถามที่ถูกถามเข้ามามากที่สุดนะคะ ในการดูดวงส่วนตัว ให้คุณตั้งจิตนิ่งๆนะคะ นึกถึงหน้าเขาและก็ชื่อของเขา ขอให้ไพ่ชุดนี้ช่วยตอบทีว่าเขาคนนั้นนะคะ จะติดต่อกลับมาใช่หรือไม่ ขอไพ่3ใบนะ ถ้าดูจากพลังงานของไพ่3ใบเนี่ย ณชามองว่าความสัมพันธ์นี้ยังไม่ใช่การตัดจบตัดขาดกันจริงๆ ยังจะมีการวนเวียนกลับมา ไพ่ใบสรุปได้ไพ่2เหรียญ เห็นไหมคะ 2เหรียญ เป็นลักษณะของการวนเวียนนะคะ ตัดไม่ขาดนะ แต่ว่าณชาบอกก่อนนะว่าไพ่4ถ้วย ไพ่เดอะมูนกับไพ่2เหรียญเนี่ย ความหมายของไพ่อาจจะไม่ได้ไปในทิศทางของ พลังงานบวกมากสักเท่าไหร่ แล้วแต่มุมมองนะ แต่ในมุมมองของณชา ณชามองว่ากรณีที่เขาจะติดต่อกลับมาเนี่ย มันอาจจะเกิดจากการที่เขาไปไม่รอดนะคะ การไปไม่รอดมีหลายสถานการณ์ บางคนก็คือพอเขาเลิกกับคุณแล้วเขาก็ไปลองคบกับคนอื่นๆ แต่คนเหล่านั้นที่เขาลองไปคุยเขายังไม่เจอคนที่ใช่ ยังไม่เจอคนที่ตอบโจทย์นะคะ ด้วยตัวเขาเป็นคนที่ออกแนวแบบคาดหวังสูงบางทีเขาอยากจะได้ความ perfect สมบูรณ์แบบที่เกินมาตรฐานของตัวเขาด้วยซ้ำนะ ก็เลยกลายว่ายังไม่เจอ หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอนะ พอไม่เจอใครบางครั้ง คนเรามันก็เกิดอารมณ์เหงา เปล่าเปลี่ยว ก็อยากจะมีใครอยู่ตรงนั้น แบบอยากมีใครคุยบ้าง แต่ energy ของเขาคือ พอเขาไปคุยกับคนอื่นแล้วมันไม่ใช่แต่อารมณ์เหงามันเกิดขึ้นมา เขาก็เลยวนเวียนกลับมาคุยกับคุณ แก้เบื่อ แก้เหงา นะคะ อันนี้คือกรณีที่1 กรณีที่2 ตัวของเขานะคะ ก็ ออกแนวแบบว่าเหมือนยังไม่เจอคนที่ใช่เหมือนกัน แต่ว่ากรณีนี้เขาจะติดต่อกลับมาหาคุณน่ะ ไม่ใช่เป็นเพราะว่าเขาเหงา แต่เขาจะติดต่อกลับมาเป็นเพราะว่าเขามองว่าก็ในเมื่อเขายังไม่เจอคนที่ใช่ เขาก็น่าที่จะกลับมาคุยกับคุณ เก็บไว้ก่อนเป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกนะคะ ออกแนวแบบว่าจับปลาสองมือนะคะ เป็นลักษณะแบบเอาไว้ก่อนนะแต่ถามว่าเป็นการจับปลาสองมือที่เผื่อวันหนึ่งจะเลือกคุณขึ้นมาแบบเป็นตัวจริงชัดเจนไหม ก็ยังไม่ชัวร์นะคะ เพราะไพ่มันจะเกิดมาในลักษณะที่ว่าเหมือนคนนั้นก็ยังไม่ใช่ งั้นก็คุยกับคนนี้บ้างแล้วกันสลับกันไปสลับกันมา ออกแนวเป็นเหมือนตัวเลือกทางเลือกมากกว่านะคะ กับประเด็นที่3ที่เขาจะติดต่อกลับมา นั่นเป็นเพราะว่าเขาไปไม่รอด เขามีปัญหาจริงๆ เขา อยากจะได้ใครสักคนหนึ่งเป็นที่พึ่ง คอยให้เขาได้ พึ่งพานะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่พึ่งทางใจที่พึ่งทางกายในเรื่องของการเงินการงาน แต่ไพ่2เหรียญเนี่ยบางทีมันเป็นในเรื่องของการหมุนเงิน การบริหารจัดการเงินนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าถ้าเขาจะกลับมาเนี่ยมันก็มีอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือไปไม่รอดเดือดร้อน ต้องการคนช่วยเหลือ support อะไรประมาณนั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่า เราควรที่จะ เปิดใจเปิดโอกาสให้เขาดีไหมอะคือถ้าการเปิดใจเปิดโอกาสแล้วมันมีโอกาสที่จะทำให้เขาอะในอนาคตชัดเจนกับเราได้หรือไม่อะขอ3ใบนะ7ดาบ เขาเป็นคนฉลาดนะคะเขาเป็นคน tricky เขาเป็นคนเจ้าเล่ห์นะAce of Cup โอเค คือสิ่งที่คุณต้องทำความเข้าใจก่อนนะในความสัมพันธ์นี้มันมีโอกาสที่คนคนนี้จะกลับเข้ามาด้วยเรื่องผลประโยชน์ กลับเข้ามาด้วยสิ่งที่เขาต้องการจากคุณนะ ไม่ว่าจะ support ในเรื่องฮีลใจแก้เบื่อแก้เหงาหรือเรื่องการช่วยเหลือนะคะในเรื่องของการเงินก็แล้วแต่เรื่องการงานก็ใดๆ ก็เป็นประโยชน์กับเขาทั้งนั้นแต่อย่างที่บอกเขากลับมาด้วยผลประโยชน์แล้วก็กลับมาด้วยสิ่งที่ไม่ได้จริงใจไม่ได้บริสุทธิ์ใจนะคะสุดท้ายแล้วพอวันหนึ่งอ่ะเขาไปเจออะไรที่ดีกว่าสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่ามันก็มีโอกาสที่เขาจะไปจากคุณอีก เหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นซ้ำๆนะคะมามาไปไปมามาไปไปปุบปับกระทันหันจนบางครั้งอ่ะคุณก็รู้สึกแบบ นึกจะมาก็มานึกจะไปก็ไปเห็นฉันเป็นอะไรอ่ะมันจะวนเวียนอยู่อย่างนี้แหละซึ่งกว่าที่วันหนึ่งอ่ะ คุณจะสมหวังอ่ะมันจะต้องถึงวันที่เขาอ่ะ หาใครที่ดีกว่าคุณไม่ได้แล้วจริงๆนะคะจนเขารู้สึกว่าไม่รู้จะไปไหนแล้วงั้นก็เลือกคุณแล้วกัน ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะรอไหวไหมนะคะเพราะว่าณชาเห็นว่าถ้าคุณให้โอกาสเขาครั้งนี้เดี๋ยวเขาก็ไปอีกแต่พอเขามีปัญหาอีกเขาก็กลับมาอีกนะคะคุณต้องใช้ความอดทนนะแต่ไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมามันก็มีโอกาสแต่กว่าจะถึงวันนั้นอ่ะคุณก็สะบักสะบอมไปเยอะแล้วล่ะนะคะอ่ะขอคำแนะนำจากไพ่นะในความสัมพันธ์นี้ ไพ่บอกปล่อยได้ปล่อยไม่ต้องไปสนใจ ปิดหูปิดตาบล็อกไปเลยไพ่บอกอย่างเงี้ยค่ะนะ ระมัดระวังตัวคือไพ่บอกว่าปล่อยได้ปล่อยปล่อยไปเถอะนะคะแล้วก็พยายามถ้าบางคนก็คือถ้าคุณรู้สึกว่าคุณใจอ่อนน่ะให้คุณบล็อกไปเลยนะคะเพราะว่าคนคนนี้เขาจะมีวิธีหว่านล้อมทำให้คุณใจอ่อนทำให้คุณเปิดใจแต่ถ้าในกรณีที่คุณบอกว่าคุณไม่ได้ใจอ่อนขนาดนั้นคุณก็แค่เวลาเขาทักอะไรมาก็เพิกเฉยไม่ต้องสนใจเพราะเขาจะมีวิธีมาพูดจาดีๆต่างๆเพื่อให้คุณเปิดโอกาสให้เขาและไพ่ใบนี้คือการเก็บนะคะการเก็บเงินการกอดเงินการหวงเงินรวมถึงการเก็บในเรื่องของพื้นที่ของคุณอะมันจะเรียกว่าอะไรอะ ระมัดระวังหัวใจของคุณให้ดี ระมัดระวังในเรื่องของการเงินของคุณให้ดีเนี่ยไพ่ใบนี้เป็นไพ่ระมัดระวังขึ้นมาเตือน เพราะไพ่บอกว่ามีโอกาสที่เขาจะกลับมานะ กลับมาทำให้คุณใจอ่อน และการใจอ่อนของคุณนะนอกจากคุณจะกลับไปเสียใจอีกครั้งหนึ่งแล้วอ่ะ คุณอาจจะต้องเสียเงินนะคะ นี่คือคำเตือนและคำแนะนำจากไพ่โดยรวมก็จะประมาณนี้ อย่าลืมคอมเมนต์รับคำทำนาย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้Natchaด้วยนะ ขอบคุณค่ะ